สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวอีสานพลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้กล้วยจะมาเฮ็ดอาหารสวีเดนค่ะ ในเมนูที่ชื่อว่า Fiskgratäng och räkor หรือจะเรียกว่า ปลาลักอบซอส กับ มันฝรั่งเทศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเบิ่งเลยจ้าว่าเมนูจะออกมาเป็นแบบใดนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องปอกเปลือกมันฝรั่งค่ะ แล้วก็ล้างให้มันสะอาด หลังจากนั้นก็ล้างมันเทศให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ในน้ำต้มค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่มันเทศลงไปเลยค่ะ นำลงไปต้มนะคะ ให้มันเทศมันสุกค่ะ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะคะในการต้ม ระหว่างที่เราต้มมันฝรั่งนะคะ เราก็จะมา แล่ปลาลักนะคะ แล้วก็ สับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ได้แล้ว หลังจากที่เราแล่เนื้อปลาแซลมอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นลูกเต๋าค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สำหรับในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นหน่อไม้ฝรั่งกันค่ะ เราจะไม่เอาตรงนี้มันนะคะ เพราะว่ามันแก่ค่ะ เราจะมาหั่นหัวหอม ญี่ปุ่นกันนะคะ เพื่อที่เราจะ นำ หัวหอมญี่ปุ่นแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งไปผัดกับเนยค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ หน่อไม้ฝรั่งต่อด้วยหอมญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดให้ได้พอประมาณให้ เนื้อเขาชุ่มๆก็ ใส่วิปครีมลงไปค่ะ
Häftigt.
3 เดซิลิตร
Men ja, har du haft på mjölet då?
ผสมกับนมนะคะ นมที่เรานำไปอุ่นค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ
Men Oskar. Jag orkar inte stå
หลังจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วๆนะคะ ใส่คนอก้อนค่ะ คนอปลาลงไปครึ่งหนึ่งด้วยค่ะ
Ja, grattis.
ใส่เกลือค่ะ
Du må väl ladda om bussarna.
พริกไทยดำค่ะ
Ja, snyggt.
คนให้มันเข้ากันนะคะ
Jag måste smyga dit.
ขูดเปลือกมะนาวลงไปนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ
Här vägen så.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทซอสค่ะ ที่เราได้ทำการ ผัดนะคะ ลงไป ในเนื้อปลาเลยค่ะ ราดไปเลยค่ะ
Då skydd bakom. Det är så att det är ett träd i vägen. Sen ska du gå rakt förbi. Rakt mot bilen.
ต้องให้มันเสมอกันนะคะ
Oskar.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราเปิดเตาอบนะคะ ให้ใช้ไฟบนล่างค่ะ 200 องศานะคะ หลังจากที่เรารอมาประมาณ 15 นาทีนะคะ มันฝรั่งของเราก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เราจะนำมาแพลตสักค่ะ บดให้มันละเอียดเลยนะคะ
Man kanske
เพราะว่าเราจะเอาไปทำเป็นมูสค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ประมาณ 50 กรัมค่ะ ใส่นมลงไปค่ะ ประมาณ 1 เดซิลิตรค่ะ หรือว่า 100 กรัมนั่นเองค่ะ ใส่พริกไทยดำค่ะ black pepper นะคะ
Man markerar på kartan.
ใส่ไข่เหลืองค่ะ
Get.
หลังจากนั้นก็คนค่ะ
G,
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการ มูสโพทอทิสนะคะ หรือว่ามูส มันฝรั่งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ ถุงนะคะ ถุงพลาสติกที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นถุงบีบเค้กนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ เราจะนำมันฝรั่งของเรานะคะ มาบีบเข้ากับซอสตรงนี้นะคะ
Olika ljus.
อุ้ยแตก
Ja, men det var som det går. Kolla på kartan här.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปอบค่ะ ใช้ไฟประมาณ 200 องศานะคะ อบประมาณ 20-30 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 25-30 นาทีค่ะ ยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะ ต่อไปเราก็จะโรยหน้าด้วย ถั่วลันเตาค่ะ นี่ ถั่วลันเตาแบบนี้นะคะ โรยหน้าลงไปตรงนี้เลยค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยกุ้งปอกเปลือกนะคะ โรยไปเช่นเคยค่ะ นี่เอาให้มันพูนๆเลย จะได้อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือหน้าตาเมนูที่ชื่อว่า Fiskgratäng och räkor หรือว่า ปลาลักอบซอสบด มันเทศนั่นเองนะคะ